สวัสดีครับ กำไรหยกฟาร์มนะครับผมวันนี้มาแนะนำวิธี กำจัดไรนะครับผมไล่ไรกำจัดไรนะครับ เผื่อฟาร์มพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมีปัญหาเจอปัญหานี้อยู่นะครับผม ปัญหาไรรบกวนนะครับผม ถ้าฟาร์มใครมีไรนะครับผมก็ใช้วิธีนี้ดูนะครับผมวิธี เป็นวิธีการใช้ยา เชฟวินนะครับผมเชฟวิน85โรยนะครับโรยไปที่รัง โรยไปที่รังเขานะครับผมรังแม่ไก่นะรังแม่ไก่กำลังกกไข่ก็โรยไปนะครับ ไรจะตายหมดเลยนะครับผมไรจะตาย โรยใส่ไข่ใส่อะไรก็ได้ไม่ต้องโรยเยอะนะโรยพอบางๆนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อไก่นะครับผมไม่เป็นอันตรายต่อไก่นะครับผมใช้วิธีนี้อยู่นะครับผม ไก่โดนได้นะลูกไก่ก็โดนได้นะครับผมไม่เป็นอันตรายนะครับ เผื่อฟาร์มพี่เพื่อนๆนะครับผมเจอปัญหาอะไรอยู่นะครับ ไม่แพงนะผมซื้อ มาจาก ในเมือง90 บาทมีราคาติดอยู่นะครับ90 บาท กี่กรัม ตัวนี้กี่กรัมเนาะ100 กรัมนะ100 กรัม100 กรัมก็ใช้ได้นานอยู่นะครับผม โรยบางๆไม่ต้องโรยเยอะโรยบางๆนะครับผมไรเขาโดน ไรเขาจะตายนะครับผมหรือว่า ป้องกันได้กำจัดได้ป้องกันได้นะครับ ปัญหาอะไรจะไม่มีนะครับผมแม่ไก่ก็อยู่โน่น <laughs> ขึ้นกกไข่แล้วกกไข่อายุเยอะแล้วนะครับแม่เทาสตาร์ พี่เพื่อนแบ่งลูกสาวเข้าไปก็ ผลตอบรับมาดีนะครับผมเบอร์แข้งดีจิตใจดี แม่เทาต้นสายจากแม่เทานะครับผม จ่ายลูก กระดูกดีเบอร์แข้งดีนะ ยันหลานยันเหลน <laughs> แม่นี้ เป็นแม่คู่เกิด เป็นแม่ไม่ใช่คู่เกิดเป็นแม่ของอีคิวซังอีคิวซังผมตามซื้อลูกซื้อแม่เข้ามานะอีคิวซัง เป็น ลูกเขาจิตใจดีมาก ไปเจอเขาตีกับตัวใหญ่ไปเจอเขาตีกับตัวใหญ่ เขา หมดแรงเขานอนเลยไม่หนีไม่มีหนีนะครับผม ไม่หนีคือนอนให้เขาตี เขาไปไม่ได้เขาหมดแรงสู้ไม่ได้เขาหมดแรงก็นอน ยอมนอนยอมไม่ยอมหนีไม่ยอม จิตใจดีมาก แล้วก็ลูกๆเขาก็ดีเหมือนกันดีเหมือนพี่เขา ลูกแม่นี้ลูกแม่เฒ่า เบอร์แข้งดีหัวสูงเป็นไก่หัวสูงยืนหัวสูง คุมบน แล้วก็แบ่งลูกแบ่งหลานไปนะแบ่งลูกแบ่งหลานไปผลตอบรับมาดีนะครับทั้ง ลูกสาวทั้งลูกชายนะครับผมแบ่งหลานแบ่งเหลนไป แม่เฒ่าสไตล์อายุเยอะแล้วนะครับ <coughs> ก็เลย ผสมเล่นๆ <laughs> เพราะว่าลูกสาวเขาเยอะหลายตัวแล้วนะครับอยู่ในฟาร์มหลายตัวลูกสาวเขา ชุดนี้ก็เลยลองผสม เจ้าแดงใหญ่นะแดงใหญ่ไผ่ทองนะครับผม แดงใหญ่ไผ่ทอง ข้อก่อนผสมลองผสมก๋อย <laughs> เราไม่ได้ผสมก๋อยเชิงบน ได้มาตัว สองตัวผู้หนึ่งเมียหนึ่ง ตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่ง แต่ยังไม่ ได้ เช็คเพราะว่าเขายังเป็น ไก่หนุ่ม เล็กๆอยู่นะครับไก่หนุ่ม6 เดือนไก่รุ่นอยู่นะครับ6 เดือน5 เดือน6 เดือน กำลังจะใกล้หนุ่มแล้วกำลังจะได้เช็คอยู่ เราผสมไว้เล่นๆเล่นเองดูครับผมเพราะว่าแม่เขา ไม่เอาลูกแล้วนะผมไม่เอาลูกเขาแล้วนะครับ เพราะว่าได้ลูกเขาเยอะหลายข้องแล้วลูกเขาก็เป็นฝั่งนี้ ลูกเขา นี่คอกนู้นก็ใช่ล็อกสองล็อกแรกล็อก นี่ล็อกสองแล้วก็ลูกล็อกกลางแล้วก็ใช่ของเขา ลูกของนางครับ แม่เขาไม่ค่อยได้ลูกแล้วครับ อายุเยอะแล้วไม่ค่อยได้ลูก ฟักหลายฟองอยู่นะครับแต่ว่าลูกแข็งแรงจริงๆก็มีประมาณ 4-5 ตัว3 ตัว4 ตัวบางข้อก่อนได้2 ตัว ผสมก๋อย ลองผสมก๋อยเชิงบนนะครับผมตีซอกดู ลองเพาะไว้เล่นๆดูลองผสมเชิงดู <laughs> มีไก่เชิงมีพ่อเชิงอยู่ตัวหนึ่งเป็นก๋อยตีซอกดุๆลองมาใส่แม่นี้ดูเผื่อมันจะ หัวไวขึ้นนะครับผมเผื่อจะดิ้นหัวไวดีขึ้น ทำเล่นๆไว้เล่นเองนะครับผมลองผสมก๋อยดู แม่นี้ไม่ได้เอาลูกแล้วนะครับผมไม่ได้เอาลูกแล้วเพราะว่าเขาแก่แล้ว ปล่อยเขาธรรมชาติธรรมชาติไปนะเลี้ยงเขา ไป แบบ ปกติปกติเขาอยากไข่ก็ให้เขาไข่นะครับ อันนี้ผสมเจ้า แดงใหญ่ไผ่ทอง2 4 6 8 10 11 11 ฟองไม่รู้จะรอดกี่ฟอง ไม่รู้จะฟักได้ลูกกี่ฟอง พี่เพื่อนๆอยากได้สายพันธุ์อยากได้สายพันธุ์ ให้โทรมาที่เบอร์นะครับผม เพราะว่า ถาม เดี๋ยวมันจะผิดกฎ ขายใน อะไรนะขายในช่องเดี๋ยวจะผิดกฎ YouTube <laughs> เดี๋ยวช่องจะบินนะครับผม ถ้าสนใจสายพันธุ์ยังไงก็โทรที่เบอร์นะครับ 0929086319 นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับผม ถ้าสนใจสายพันธุ์ยังไงนะครับ เพราะว่าบางทีขายลงขายไก่ในช่องเดี๋ยวจะโดน ผิดกฎนะเดี๋ยวช่องจะบินนะครับ เชฟวิน 85 วิธีนี้ได้ผลนะครับ แต่ก่อนไรเยอะ โดนตัวนี้ไปเรียบร้อย <laughs> หายหมด <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ทำความสะอาดเล้านะครับ โกยขี้ไก่โกยอะไรออกนะครับผม ทำความสะอาดเล้าไก่ เขาโดนขี้โดนอะไรแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับผม ขอให้อย่าให้โดนน้ำ ถ้าโดนน้ำแล้วมันจะอบนะ ขี้มันจะระเหยขึ้น ทำให้อบอ้าว เป็นแก๊สนะครับ ถ้าแห้งๆ แบบนี้ไม่เป็นไร แห้งๆ แบบนี้แล้วก็ค่อยตักออก แม่เฒ่า จ่ายลูกจ่ายหลานดีมาก เอาลูกสาวเขาไปทำพันธุ์ทำสายดีมากแม่นี่ ลูกสาว ลูกสาวเบอร์แข้งดี จ่ายลูกเบอร์แข้งดีมาก แม่เฒ่า เอาลูกสาวไปผสมต่อ ก็ลูกสาวเขาก็จ่ายลูกดี แม่นี่ ลูกสาว สายเลือดดี สายเลือดดี สายเลือดดีก็คือสายเลือดแม่เขาเป็นสายเลือดดีก็คือสายเลือดจิตใจดี มีจิตใจที่อาฆาต <laughs> นี่ก็คือสายเลือดดีของตามความคิดผมนะครับ สายเลือดดีก็คือจิตใจอาฆาต จิตใจกล้าหาญสู้ไก่ สู้ไก่ดี ไม่ยอมหนีง่ายๆ เนี่ย เป็นจิตใจที่นักเลง จิตใจนักรบ นี่ก็คือความคิดของผมนะ จิตใจสายเลือดดีก็คือแบบนี้นะครับ แต่ก็ยังผสมได้อยู่ ถ้าจะเอาจริงๆ ก็ต้องผสมได้อยู่ แต่ว่าต้องบำรุงดีๆ ฉีดยาบำรุงดีๆ ถึงจะได้ลูก ผมปล่อยธรรมชาติ ฉีดคาโตซานเดือนละรอบนะครับ ฉีดคาโตซานเดือนละรอบ ขนก็จะเงางามตลอด ดูหน้าตามันดุมาก <laughs> ลูกแม่นี้ไม่ต้องกลัว สายเลือดแม่นี้ไม่ต้องกลัว จิตใจ เมื่อวานลูกสาวเขาเอาออกไปข้างนอก ไปเดินเล่นออกกำลังกาย เป็นล่อกันจนยับนอนทั้งสองตัว ฉีดยาขังสุมไว้ กลัวตาย <laughs> ออกไปเดินข้างนอก ไม่ได้เจอหน้ากันนาน ล่อกันยับเลย อุ้ย อากาศร้อน กำลังถ่ายขน อากาศร้อน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย รักษาพ่อพันธุ์ดีๆ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์รักษาดีๆ นะครับ ผมเอาเข้านอนในบ้านนะครับ เอาไปเข้านอนในบ้านคลุมมุ้ง ไม่ให้โดนลมกลางคืนนะครับ กลางวันก็เอาออกมาปกติ แต่ว่ากลางคืนก็เอาเข้าบ้าน เอาเข้าบ้านไม่โดนลม กางมุ้งนอนอย่างดี เขาจะได้อยู่กับเรานานๆ นะครับ พอป่วยทีก็รักษายาก ถ้าพ่อพันธุ์ไม่มีพ่อพันธุ์ก็จบเลย <laughs> เจ้านี้จ่ายลูกดีมาก เหลี่ยมดี เบอร์แข้งดี เจ้าแดง แดงใหญ่ ส.ไผ่ทอง <laughs> แดงใหญ่ ส.ไผ่ทอง จ่ายลูกกระดูกดี เบอร์แข้งดี เหลี่ยมดี มีเหลี่ยม วิ่งสั้นๆ เจ้าตัวนี้ วิ่งสั้นหันตบ เบอร์แข้งดี ว่าจะถ่ายเจ้ากระทิงให้ดูก็ไม่ได้ถ่ายสักที แม่ไก่จะขึ้นละ โรยเซเว่นไปแล้ว ป้องกันไร <laughs> จะลงไม่ลง จะลงไม่ลง เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับผม มาทักทายวันที่เท่าไหร่เนาะเนี่ย วันที่ 5 นะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายไก่หนุ่มให้ดูข้างนอกนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะถ่ายไก่หนุ่มให้ดู เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ